สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Friday Liverpool Channel กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้ทำคลิปของ Laville ขึ้นมานะครับเพราะว่ามีเซตไอเทมไอเทมหนึ่งนะครับที่ผมไปดูในช่องของน้อง เจ โอ แล้วผมก็ลองเอามาใช้ดูมันมีดาบสายฟ้าออกเป็นชิ้นที่สองนะครับแล้วผมมองว่ามันก็ตีแรงดีเหมือนกันนะก็เลยเอามาลองเล่นดูนะครับอันนี้ก็เป็นชนเลนกับเซริก้าครับฝั่งนู้นก็สนุกครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ Laville ผมนะครับก็เล่นได้ค่อนข้างดีเลยส่วนจะดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช็อตนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ trade เลือดกับเซริก้าแล้วก็เป็นไฮโน่นะครับมาเก็บเซริก้าไปได้จากนั้นก็แยกย้ายนะครับผมไปเก็บเลือดหลังป้อมมาแล้วก็จะมาฟาร์มต่อนะครับแล้วก็ช็อตนี้นะครับก็จะมีเซฟิตนะครับขึ้นมาวุ่นวายกับเลนบนนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเลนบนทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้นะครับเซฟิตพยายามจะมากระโดดเหยียบใส่ผมนะครับแต่ผมหลบได้แล้วผมก็ไปยิงธรรมดาใส่แก๊กแต่ท้ายสุดแล้วผมก็โดนเซฟิตตีตายอยู่ดีนะครับสำหรับช็อตนี้มาถึง fight ต่อไปเกิดขึ้นที่เลนกลางครับหลังจากที่ผมตายแล้วเกิดมาใหม่ผมเข้าสู่ fight ที่เลนกลางทันทีเลยนะครับไฮโน่ของทีมผมนะครับโดนมาจ้าและโดนเซฟิตลุมนะครับและมาจ้ากดใช้ ulti ไปแล้วผมก็ตีธรรมดาใส่มาจ้าหายวับไปกับตาช็อตนี้เซฟิตพยายามจะโดดมาย่ำกระหม่อมใส่กิลเดอร์แล้วก็ไฮโน่นะครับผมช่วย stun แล้วก็กิลเดอร์เก็บเซฟิตไปได้แล้วผมก็ยิงฟรีธรรมดาใส่นัทย่าและผมก็ส่งนัทย่ากลับบ้านเก่าไปจากนั้นนะครับเซริก้าตั้งป้อมเออเออแบบนี้ไม่เหลือครับผม double kill ใส่เซริก้าอีกคนนึงครับทำให้ fight นี้สมบูรณ์แบบมากๆเลยสำหรับผมได้ทั้ง assist และก็ได้ทั้ง kill นะครับจากนั้นก็ฟาร์มต่อครับผมสบายใจเกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าผมนะครับได้ทั้ง kill และได้ทั้ง assist ทำให้เงินผมค่อนข้างที่จะนำ carry ฝั่งตรงข้ามอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็สามารถจ่าย damage ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นะครับช็อตนี้ผมมาช่วยทีมเอา object นะครับเพราะว่าทางฝั่งของป่าทีมผมนะครับก็เป็นทาชินะครับในการเติม team fight ค่อนข้างที่จะทำให้ช้านิดนึงนะครับหลังจากที่ผมช่วยเพื่อนร่วมทีมเอา object ได้นะครับผมก็มาเก็บเซริก้าอีกคนนึงนะครับหลังจากที่เซริก้าตีสกัดของผมตายและพยายามจะตั้งป้อมเออเอออีกแล้วผมก็ตีธรรมดาใส่เซริก้าส่งเซริก้ากลับบ้านเก่าจากนั้นผมก็หาเลือดครับแล้วก็หาเงินต่อนะครับก็ช็อตนี้นะครับผมขอ blue buff ฝั่งเดียวกันกับเราแล้วก็ป่าฝั่งเราก็ให้เข้าสู่ fight ถัดไปนะครับนาตาย่าและแก๊กนะครับร่วมมือกันปล่อย ulti ทั้งดูดทั้งดึงทั้งฉีดนะครับแต่ท้ายสุดแล้วผมก็สามารถเก็บแก๊กไปได้เลือดเหลือน้อยเซฟิตพยายามจะตามมาเอาผมนะครับแต่ก็เซฟิตก็ไม่สามารถทน damage ที่ผมจ่ายอย่างต่อเนื่องได้เซฟิตกลับบ้านเก่าไปครับจากนั้นผมก็มาเคลียร์ creep ที่เลนกลางเพื่อที่จะเอาป้อมกลางนะครับแต่ว่า creep มันไม่ยอมเข้าป้อมนะผมเกลียดจังหวะแบบนี้มากเลย creep มันกักๆอยู่จะเข้าป้อมก็ไม่เข้าทำให้ผมนะครับตีช้าไปแล้วมาจ้าก็มาเคลียร์ creep ได้ในที่สุดผมก็เลยต้องฉีกหนีออกมาก่อนนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเกิดแล้วนะครับ creep ก็ไม่มีผมไม่สามารถที่จะเก็บป้อมกลางได้จากนั้นผมก็พยายามขึ้นจะไปนัวที่เลนบนนะครับเพราะว่า อยากจะจบบ้านนะมันจบไม่ได้ครับเพราะว่าจังหวะนี้นะครับ creep เรามันไม่เข้าป้อมแล้ว creep ฝั่งตรงข้ามมันก็เกิดได้ด้วยนะครับช็อตนี้ก็เลยจะต้องแยกย้ายก่อนเพราะฝั่งตรงข้ามเกิดกันมาแล้วโอ้ยจะตายเอาครับช็อตนี้หนีกันครับหลังจากที่หลุดมาจาก team fight ได้นะครับผมก็ยิง ulti เข้าไป stun ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ดันโดนด้วยนะครับจากนั้นก็มาดูดเลือดกับ creep ป่านะครับเห็น creep ป่าอยู่ตรงไหนผมยิงดูดเลือดตรงนั้นเลยนะครับก็พอได้เลือดเต็มนะครับก็มาหาเงินจาก blue buff ของฝั่งเรานะครับเพราะว่า blue buff ฝั่งเราฝั่งฝั่งเดียวกับเราใจดีครับให้เรานะครับพอเราเก็บเลือดได้เต็มแล้วนะครับเราก็จะไปช่วยเพื่อนเอา object นะครับน่าจะเป็นในส่วนของ dark นะครับตอนนี้ทาชินะครับเริ่มเข้าไปตีแล้วนะครับดู fight นี้ดีๆนะครับเพราะว่าเรากำลังจะได้ dark ตรงนี้นะครับและก็ dark ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะนัวเหมือนกันแก๊กเดินมาแล้วนะครับผมต้องฉีกออกมาก่อนแต่ท้ายสุดเราก็ได้ dark นะครับ fight นี้เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับผมไม่สามารถจ่าย damage อย่างต่อเนื่องให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนื่องจากว่าผมอยู่นอกวง fight และระยะยิงของผมก็ไม่ถึงนะครับเนื่องจากผมไม่มีทั้ง flicker ผมไม่มีทั้ง ulti นะครับผมจ่าย skill ไปหมดแล้วและเซริก้าก็ดันมาตั้งป้อมกดดันผมอีกทำให้ผมไม่สามารถเข้าวง fight ได้นะครับและผมก็ทำได้แค่ออกมาดูดเลือดแล้วก็หาเงินกับ creep ป่านะครับถ้าจะให้วิเคราะห์ว่าทำไม fight เมื่อสักครู่นี้ผมทำได้ค่อนข้างแย่เนื่องจากว่าผมเล่นแล้วกลัวเกินไปนะครับเพราะว่าด้วยนิสัยการเล่น carry ของผมนะครับเป็นสายที่แบบต้องถ้าไม่มั่นใจผมจะไม่เดินเข้าไปตีธรรมดาโดยเด็ดขาดทำให้ fight เมื่อสักครู่นะครับผมเห็นแก๊กเดินมาปุ๊บผมรีบฉีกออกมาเลยแล้วพอผมจะเข้าไปใหม่นะครับมันไม่ทันเสียแล้วนะครับทำให้เราจ่าย damage ได้เป็นรองฝั่งตรงข้ามพอสมควรนะครับการเล่น carry แบบระวังตัวมากเกินไปมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกันครับข้อดีคือเราจะไม่ตายแบบโง่ๆนะครับถ้าเล่น carry แบบระวังตัวและไม่แหลมจนเกินไปนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันก็มีเยอะครับจ่าย damage ให้เพื่อนแบบไม่ต่อเนื่องช็อตนี้นะครับผมยิง stun โดนเซฟิตนะครับและเซฟิตพยายามจะสวนใส่ผมโดยการกดกระทืบผมนะครับแต่ว่าโดนผมแบบเฉียวๆทำให้ผมสามารถจ่าย damage ใส่เซฟิตและเก็บเซฟิตไปได้ในที่สุดนะครับและเซริก้าก็ตั้งป้อมอีกแล้วนะครับผมฉีกออกมาในการหาเงินที่ blue buff ของฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ dark ฝั่งเรานะครับเข้าสู่ป้อมที่เลนล่างแล้วนะครับนาตยาแล้วก็ทีมของเขาพยายามที่จะเปิด ulti ใส่ dark ของเรานะครับผมนะครับก็ทำได้แค่ตอดตอดฝั่งตรงข้ามไปเนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามมีทั้งแก๊กมีทั้งนาตยานะครับและมีเซฟิตอีกผมจะเดินแหลมไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับแก๊กพร้อมดึงใส่ผมตลอดเวลานะครับทำให้ช็อตนี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับก็เลยชวนเพื่อนๆในทีมไปเอา dark สิบห้า ดีกว่านะครับเพราะว่า dark เกิดเรียบร้อยแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามก็ต้องวุ่นวายในการเคลียร์ creep ทั้งเลนบนเลนล่างแล้วก็เลนกลางนะครับทำให้เรายังพอมีเวลาในการที่จะเอา object ตัวสำคัญคือ dark สิบห้านะครับซึ่งถ้าได้ dark ตัวนี้มาก็จะช่วยเราได้เยอะเลยแต่ปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนครับเมื่อฝั่งตรงข้ามเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาเอา dark สิบห้าเขาต้องโถม team fight เข้ามาตรงนี้ดังนั้นเราต้องวัดดวงแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องกดจ่ายทั้ง ulti จ่ายทั้ง skill นะครับหมดมั่วไปหมดเลยนะครับและช็อตนี้นะครับผมแวบออกมาอยู่ด้านบนนาดยาพยายามฉีดผมนะครับแต่ว่าผมสามารถที่จะโยกหลบแล้วก็เก็บนาดยาได้แล้วผมก็มาเอา Red buff ของฝั่งตรงข้ามแก๊กมาหาผมอีกแล้วนะครับ พยายามจะดูดจะดึงนะครับ แต่ว่าดึงไม่โดนผม ผมก็สามารถเก็บแก๊กไปได้อีกหนึ่งตัวนะครับช็อตนี้มาจ้านะครับพยายามที่จะขึ้นมาเอาผมผมโยกหลบอยู่ในพุ่มไม้นะครับมาจ้าเปิด ulti เรียบร้อยแล้วผมก็จ่าย damage ใส่มาจ้าไปส่งมาจ้ากลับบ้านเก่าเซริก้าพยายามที่จะเข้ามาช่วยเพื่อนร่วมทีมในการเก็บผมไม่ได้แต่ท้ายสุดแล้วก็โดนผมฆ่าไปอีกหนึ่งตัวผมสามารถเก็บคอคิวไปได้แต่ก็ไม่เหลือครับเซฟิตตามมาขย่ำกระหม่อมผมตายไปในที่สุดเพราะว่าเลือดเหลือน้อยนะครับ fight นี้ผมสามารถเก็บคอคิวให้กับเพื่อนร่วมทีมไปได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับ fight นี้ แต่ว่าผมตายแค่ตัวเดียวฝั่งตรงข้ามตายสี่นะครับทำให้เกมนี้นะครับเพื่อนร่วมทีมของผมนะครับสามารถที่จะจบบ้านได้ในที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เกมนี้ของเรานะครับเอาชนะฝั่งตรงข้ามไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับสำหรับเกมนี้ เนื่องจากว่า carry นะครับตัวที่ผมหยิบมานะครับกับเซตไอเทมที่ผมเอามาจากช่องน้อง J O นะครับมันช่วยทำให้เราจ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่องทำให้ในเกมเกมนี้ damage ของฝั่งเราค่อนข้างที่จะจัดจ้านถึกๆนะครับอย่างเซฟิตแล้วก็ combo อย่างแก๊กในนันตยานะครับก็ไม่สามารถที่จะทน damage ของลาวิลได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง Friday Liverpool Channel นะครับช่องนี้อ่านนิยายเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นนิยายไทยนิยายจีนนิยายต่างๆนะครับและข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลและคลิปเกมต่างๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ